สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการใช้งานนะครับ ของเจ้าตัว Powerbox นะครับ มาดูนะครับตัวขนาดของ กล่องกันเลยดีกว่านะมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยาวอยู่ที่ประมาณ28 เซนนะครับ แล้วก็ กว้างจะอยู่ที่ประมาณ 23ครับ23 เซน แล้วก็ส่วนความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เซนนะครับ 12 เซนนะครับ ก็มาดูนะครับตัว ฝาด้านหน้านะครับ มีอะไรบ้างก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว นาฬิกานะครับบอกเวลานะครับ โดยทำการเปิดสวิตช์นะครับ USB นะครับ ตัว ไฟของนาฬิกาก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ในตัวนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เป็นลูกเล่นก็คือเป็นมีอุณหภูมินะครับ มีอุณหภูมิบอกนะครับ นี่เป็นอุณหภูมิบอกนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับจะมี สองอันอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าในตัวเครื่องมันมีเซ็นเซอร์2ตัวนะครับ เพื่อเราไปวัดจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ให้ 2 ตัวนะครับ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิ แล้วก็จะมีลูกเล่นอีกคือเป็นตัว บอกโวลต์นะครับบอกโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ให้นะครับของตัวนาฬิกานะครับ ก็มาดูตัว ใช้งานนะครับใช้งานนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ USB นะครับ ตัว มิเตอร์ที่แสดงความจุ ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ ก็จะบอก โวลต์นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์นะครับของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมี โหมดตัว ที่เป็นอุณหภูมิด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นอีกก็คือเป็นตัวพักหน้าจอนะครับ เพื่อเราไม่ต้องการ แสงนะครับ ตัว สวิตช์นะครับสวิตช์ USB นะครับ ก็ในตัว Powerbox ตัวนี้ผมจะให้ช่อง USB ที่เป็น Quick Charge นะครับ 3.0 ให้ 4 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวใน ตัวที่เป็น USB เขาก็จะมีตัวสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับ อีก ในตัวนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ ปิดเปิดได้นะตรงนี้นะครับ บางที ลูกค้า เวลามือไปโดนนะฮะ หรือไปสัมผัสตรงปุ่มปิดเปิดเนี่ย อาจจะตกใจนะครับว่าทำไม ตัว USB นะครับไฟมันไม่ขึ้นนะฮะ ก็ให้เรามาทำการเช็คที่ปุ่มปิดเปิดตัวนี้นะครับว่าเราไปปิดหรือเปล่านะครับหรือมือไปโดนฮะเป็นระบบ เซ็นเซอร์สัมผัสนะครับตรงนี้นะครับ ตัวอีกสวิตช์ อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นสวิตช์เป็น DC out สวิตช์นะครับ เปิดใช้งานก็จะเป็นนะฮะเป็น DC out นะครับ DC outlet นะครับ ก็จะมีสถานะของไฟนะครับบอกนะครับ นี่ก็เราสามารถที่จะเอาใช้งานต่อ พัดลมนะครับที่เป็นตัว แจ็ค ตัว ช่องเสียบที่เป็นเหมือน จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับนะมาเสียบตรงนี้ได้นะครับสองช่องนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลองโดดให้ดูนะครับ ก็มาดู ตัวอีกด้านนะฮะอีกด้านก็เป็นตัว terminal นะครับ บวก ลบนะครับสำหรับต่อพ่วงอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นตัว 12 โวลต์นะครับ DC นะครับนี่ เวลาใช้งานเราก็คลายนะคลายนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ ทำ ที่เป็นตัวเสียบตรงนี้แล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะฮะทั้งสองตัวบวกลบนะครับ ก็อีกด้านหนึ่งฮะอีกด้านนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว D jack DC jack 2.1 ครับให้ไป 3 ช่องนะครับสำหรับต่อ หลอดไฟ DC ที่เป็น 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ฟิวส์นะครับฟิวส์ป้องกันระบบให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว อะแดปเตอร์สำหรับ ชาร์จนะครับ มาดูตัว ภายในกล่องครับภายในกล่อง พอเปิดขึ้นมาก็จะเจอที่เป็นตัว ห่อที่เป็นสีฟ้านี่คือเป็นตัวนี้เป็นตัวของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกค้าสั่ง ที่เป็น 40 แอมป์นะครับ 40 แอมป์ แล้วก็ในชุดแบตเตอรี่ก็จะมีตัว ข้างๆฮะเป็นบอร์ด control นะครับเป็น BMS นะครับในการควบคุมการใช้การชาร์จนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันนะครับที่ผมให้ไปใน Powerbox ตัวนี้นะครับที่เป็น ฟังก์ชันการใช้งานอีกหนึ่งคือ เวลาเรา แบตรถยนต์เราหมดนะครับเราสามารถที่จะ ใช้นะครับ Powerbox ตัวนี้ในการจัมป์สตาร์ทรถยนต์นะครับโดยนะครับผมจะมีตัวชุด สำหรับคีบแบตเตอรี่นะครับให้ไป นะครับ ในนี้นะครับ โดยที่สีแดงนะครับก็คือเป็น สำหรับ คีบขั้วบวกนะครับแล้วก็สีดำสำหรับคีบขั้วลบนะครับ โดยทำการนะครับ เสียบแจ็คนะครับ เข้าแบบนี้นะครับไม่ เป็น แจ็คที่บังคับเสียบอยู่แล้วครับ ท่านไม่ต้องกังวลครับว่าจะ เสียบสลับผิดข้างนะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ย ให้เรา ใช้ที่เป็นตัวปากคีบสีแดงนะฮะไปคีบที่แบตเตอรี่รถยนต์ครับ แล้วก็อีก ตัวปากคีบสีดำเนี่ยให้เราไปคีบที่ โครงรถยนต์นะครับ ที่เป็นตัวเป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็กไปคีบตรงนั้นนะครับแล้วก็ให้เราทำการสตาร์ทรถยนต์นะครับ แล้วก็เมื่อสตาร์ทรถยนต์เนี่ยติดแล้วเนี่ยให้เราทำการปลดสายนะครับ ของ ตัวจัมป์สตาร์ทออกนะครับโดยที่ให้ปลดสายที่เป็นขั้วลบออกก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วย ขั้วที่เป็นขั้วบวกนะครับออกนะครับแล้วก็ทำการ ถอด แจ็คตัวนี้ออกนะครับ ก็ เวลา เราสตาร์ทรถยนต์นะครับก็วิธีการก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน ข้างในภายในกล่องเนี่ยผมทำการนะครับ เดิน ไวริ่งแล้วก็ทำเป็นหางปลานะครับในการ ถอดออกได้นะครับเผื่อUSB นะครับมีปัญหานะครับ เราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เองนะครับ แล้วก็ ตัวฝากล่องด้านบนเนี่ย ที่เป็น สำหรับที่เป็น DC Jack เนี่ยผมก็จะมีฟิวส์นะครับป้องกันอีกทีหนึ่งให้นะครับเผื่อมีปัญหานะครับในกล่องผมก็จะ แถม นะครับฟิวส์สำรองไปให้นะครับ2ตัวนะครับเผื่อใช้งานแล้วก็ มีปัญหาเราจะได้ถอดเปลี่ยนเองได้นะครับแล้วก็จะมีนะครับคำแนะนำนะครับในการ ใช้ Powerbox นะครับเราควรที่จะใช้งาน แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 12 ถึง 14.4 โวลต์นะครับ อันนี้คือแรงดันใช้งานปกติของ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งผมตั้งค่ามิเตอร์ตัวนี้ไปให้แล้วนะครับ เราจะดึงโดดเต็มที่นะครับ อยู่ประมาณ 90% นะครับของความจุแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดโวลต์ต่ำกว่า 12.0 โวลต์เนี่ย ให้เราทำการ ชาร์จนะครับ เพื่อที่จะกลับมาใช้งานต่อนะครับ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมา ลอง test load ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นช่องที่เป็น DC jack นะครับสำหรับ หลอดไฟที่เป็น 12 โวลต์นะครับ นี่เป็นแจ็คเสียบนะครับ นี่นะครับ เสียบตรงนี้นะฮะ ให้ไป 3 ช่องนะครับ นี่เวลาใช้งานนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น 6 วัตต์นะครับ 6 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะผมจะลอง เครื่องที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ไม่ใช่เครื่องไดร์เป่าผมนะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ 12 โวลต์นะครับ อันนี้นะครับเสียบตรงที่เป็นช่อง power outlet นะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นะครับ แล้วก็ ผมจะแนะนำในการใช้งาน ในการชาร์จนะครับ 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 เราจะชาร์จนะครับ ที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ เราจะมีตัว อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จ ที่เป็น อันนี้ ชาร์จอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ 14.6 โวลต์นะครับ 10 แอมป์สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็เวลาเราใช้งานนะครับ ในการชาร์จ เขาจะมีตัว เขี้ยวนะฮะ ให้เสียบนะครับ มันจะมีเดือยตรงนี้นะฮะ เวลาเราใช้งานเนี่ย ให้เดือยนะฮะ อยู่ตรงร่องนะฮะมันจะมี2เดือยฮะดูดีๆนะฮะ นี่เวลาใช้งานเราก็เสียบไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็หมุนให้มันดังแกรกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ปลั๊กนะครับ ไปเสียบที่เต้ารับเต้าเสียบของไฟบ้านนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับเขาก็จะคืนไฟ สีแดงก็คือกำลังชาร์จนะครับเมื่อเวลาเต็มแล้วเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ให้เราทำการถอด ตัว อะแดปเตอร์ชาร์จออกนะครับโดยทำการ กดมานิดนึงฮะกดนิดนึงนะฮะกดนะกดตรงนี้นะฮะกดลงกดเลื่อนมานะฮะเลื่อนเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ทำการหมุนออกนะฮะแบบนี้นะครับเวลาเสียบนะครับใช้งานในการชาร์จนะครับ ให้เดินมาตรงนะฮะแล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับแก๊กให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเต็มนะครับอีกทีนึงนะฮะ เราให้กดตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ยมันจะหมุนไม่ออกนะครับนี่แบบนี้มันจะหมุนแล้วก็ดึงไม่ออกนะครับเนี่ย ดึงไม่ออกให้เราทำการ กดนะครับ ที่ปุ่มกดตรงนี้ฮะ กดเข้าหาตัวนะครับกดเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะฮะ แล้วก็ถอดนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เป็นการใช้งานเจ้าตัวเครื่องชาร์จนะครับ ก็ เพื่อนะครับลูกค้า รับของไปนะครับเผื่อ สงสัยในการใช้งานก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เผื่อมีปัญหานะครับเราก็ service ให้ท่านนะครับถ้าเกิดลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ inbox สอบถามสั่ง เข้ากันมาได้นะครับว่าเราต้องการ Powerbox นะครับความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับก็ inbox สอบถามมาได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ